มาค่ะ
โอเค
จ้ะ
กำลังจะครบรอบแต่งงาน
ใช่4 ปีวันที่20นี้จริงเวลาผ่านไปเร็วมากขอบคุณที่จำได้น่ารักมาก20 กุมภาครบรอบ4 ปีค่ะใช่ค่ะ
พร้อมเขาเตรียมอะไร
จะบอกว่าปีนี้บังเอิญมากเลยที่พร้อมต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะเพราะว่ามีประชุมใหญ่ของเขาเก๋ก็เลยต้องติดตามไปด้วยคงไปฉลองกันที่ต่างประเทศค่ะ
คือไปฉลองล่วงหน้ากับ
คือยังไม่ได้ไปฉลองแต่ฉลองตรงวันเลยก็คือ20เลยเนี่ยจะต้องบินไปด้วยกัน ใช่ค่ะคุณพร้อมมีประชุมที่สิงคโปร์ใกล้ๆนี่เองเป็นเพื่อนบ้านก็เลยแบบเขาก็ถามว่าเออมาไหมอยากจะทำล่วงหน้าบอกไม่เป็นไรทำตรงวันได้เลยก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
อะไรไหมคะ
ไม่ว่า คุณพร้อมก็ให้ที่สุดทุกวันอยู่แล้วค่ะ <laughs> จริงๆแล้วความ special มันเป็นความน่ารักของเราสองคนมากกว่านะคะคือเหมือนกับแบบเราให้น้ำตาลเราเติมน้ำให้กันอะไรเงี้ยเป็นพลังใจก็แบบให้เป็นวันพิเศษมันก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอาจจะมีของขวัญมีการ์ดให้ซึ่งเราทำเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะแต่งงานก็จะมีแบบวันน่ารักๆวันที่เรารู้จักกันครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ anniversary ของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ปีไปกี่คำข้างหลังเขาก็ยังไม่แผ่วไปเลย
ต้องให้ต้องให้ต้องให้มากค่ะก็เป็นความโชคดีของเก๋นะคะที่แบบว่าแบบมีคู่ชีวิตที่เป็นทั้งคู่ชีวิตเป็นทั้งเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็เป็นแบบเป็นสามีที่ดีด้วยค่ะ คือเป็นใช่ก็ต้องบอกว่าเป็น4 ปีแห่งการเดินทางของชีวิตคู่ที่ สำหรับเก๋นะคะเก๋ก็ให้คะแนนเต็มอะนะคะเพราะว่าแทบไม่มีอะไรต้องมีปัญหาหรือไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยอาจจะเป็นโชคดีที่อย่างที่บอกว่าความรักของเราเริ่มต้นในวัยที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นทุกการกระทำหรือจะพูดอะไรหรือทำอะไรไม่เพียงแม้แต่เพียงเล็กน้อยอะค่ะก็จะคิดก่อนทำทุกครั้งเพราะฉะนั้นความผิดพลาดหรือความเสียใจมันก็จะน้อยแล้วก็ขอโทษกันง่ายๆบางทีเล็กๆน้อยๆแบบมาสายไม่ได้ตั้งใจก็จะขอโทษอะไรเงี้ยขอโทษง่ายหน่อยขอบคุณบ่อยหน่อย ไม่มีเลย
แต่งงาน
ไม่มีเลยคือโชคดีมากก็คือแบบโชคดีมากที่อย่างที่บอกเข้าใจกันนะคะแล้วก็เบรกกันไว้แล้วก็พอมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบรักษาคำพูดมากๆเขาเคยบอกเราว่าเราจะไม่โกรธกันเกิน5 นาทีซึ่งก็ทำมาได้จริงๆอะนะคะคือบางทีมันมีแบบมีอาจจะมีหงุดหงิดบ้างแต่ก็จะแบบหายเร็วมากก็แบบเออเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วแบบอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราหาเหตุผลของความรักว่าเออเขาไม่ได้ตั้งใจเขาดุเราเพราะแบบนี้นะเออเขาทำอย่างงี้เพราะแบบนี้มันก็จะ ทำให้เราไม่ทะเลาะกันน่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เรายอมเขาหรือเขายอม
ทั้งคู่นะคะทั้งคู่แบบคือเก๋เนี่ยจะอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าพร้อมคุณพร้อมนี่จะเป๊ะมากแบบว่าเป็นเวลาคือการมาสายเนี่ยเขาไม่ได้หงุดหงิดที่เขารอเขาจะไม่พูดว่ามันรอแล้วหงุดหงิดแต่เขาจะบอกว่ามันคือการให้ความสำคัญถ้าเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเนี่ยก็แสดงว่าเธอไม่ได้รักเวลาก็เธอก็เลยจะมาสายพอเขาพูดแบบนี้ปั๊บเก๋ก็จะสะเทือนใจว่าเออก็จริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยเก๋ก็จะแบ่งเวลาให้ชัดเจนอย่างงานของเรามันไม่ค่อยแน่นอนอะนะคะก็จะแบบต้องคิดเลยว่ามีคนเขารอเราอยู่นะแล้วคนคนนั้นพิเศษด้วยเพราะเขาจะอยู่กับเราจนหมดลมหายใจเลยนะ ก็ต้องให้ความสำคัญเขาเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่เก๋เตรียมอะไรไว้
จริงๆก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาแล้วก็แบบจะบอกว่าตั้งแต่แต่งงานกันมาของขวัญเราก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบ้านซะส่วนใหญ่ซื้อของให้กันเข้าบ้านนะคะแบบเดี๋ยวซื้ออันนั้นซื้อแบบเฟอร์นิเจอร์อันนี้ซื้อไฟอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นเรื่องราวในบ้านมากกว่าเพราะเก๋เชื่อว่าบ้านมันคือความรัก ของเราสองคนค่ะ
ปีนี้ก็ยังเป็นบ้าน
ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับบ้านอยู่ <laughs> คือเป็นแบบเหมือนกับเราเติมเต็มให้กันบ้านมันก็เป็นทุกอย่างของเรานะคะเป็นแบบรังรักของเราเป็นที่อบอุ่นแบบที่ปลอดภัยของเราสองคน
มันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้หรือว่าเราอยากได้หรือว่าเอามาใช้ด้วยกันหรือ
ส่วนมากจะใช้ด้วยกันนะคะคืออย่างปีที่แล้วเนี่ยอันนี้ไม่บอกแล้วกันนะเดี๋ยวเขารู้อย่างปีที่แล้วเป็นโคมไฟคือต่างคนต่างชอบโคมไฟแบบนี้แล้วก็แบบเป็นโคมไฟคู่อะไรเงี้ยแบบตรงหัวนอนเรามันก็รู้สึกแบบมองมันก็นี่ของขวัญครบรอบของเรานะปีที่3อะไรเงี้ยมันก็มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
ทุกปีจะมีของขวัญแบบเป็นที่ระลึกอะไร
ใช่ก็คือแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะจะคือสมัยตอนเด็กๆอาจจะแบบตอนเราคบกันใหม่ๆมันจะมีเรื่องของมูลค่าแบบว่าอาจจะแบบเราให้อันนี้เธอให้อันนี้นะมันแบบมันจะมีนิดๆแบบความแบบว่าอยากให้พิเศษอะแต่พอโตมาปั๊บมันเป็นของที่ต้องได้ใช้ ของที่ต้องได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้สึกว่าเราให้แล้วเรานึกถึงกัน
แต่มันเป็น rare item ไหมพี่เก๋หายากไหมฮะ แต่ของชิ้น
ก็แต่ละแล้วแต่ละปีอย่างปีที่แล้วอาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ต้องใช้เวลารอแต่ปีนี้ได้แบบเป็นของที่น่ารักต้องใช้ในทุกๆวัน
ตอนนี้บ้านอะไรใดๆคือเข้าที่เข้าทางแล้วเหรอ
เขาที่เขาทางเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีรายการทีวีไปถ่ายครั้งแรกแล้วด้วย <laughs> เลิกต่อเติมแล้ว
เพราะว่าบ้านนานมากเลยพี่เก๋
ใช่คือแบบคือเราอะทั้งมีทั้งโชคดีและโชคร้ายนะคะโชคดีคือแบบว่าช่วงโควิดตอนนั้นที่เราทำบ้านเนี่ยก็แบบ ไม่ค่อยมีใครทำอะไรเราก็จะมีแบบเจ้าหน้าที่มีพนักงานมีอะไรมาเยอะ ทุกครั้งที่เข้าไซต์งานนี่คือเราจะมีพนักงานมาทำงานให้เราเนี่ยประมาณ40คน แต่ว่าของที่จะเอามาส่งให้เรามันก็จะยากเดี๋ยวติดนั่นติดนี่อะไรเงี้ยค่ะก็คือเพิ่งเสร็จทุกอย่างซีลิ่งสุดท้ายประมาณต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะชิ้นสุดท้ายที่แบบไม่แต่งแล้ว ไฟอันสุดท้ายไม่ทำแล้ว
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเองค่ะคือบอกตัวเองว่าจะไม่ซ่อมแล้วเพราะว่าแบบไม่เติมแล้วอะไรเงี้ยก็คือเพิ่งจบสิ้นไป
สิริรวมเท่าไหร่คะ
โอ้ก็จริงๆ ถ้าทำบ้านจริงๆแล้วเนี่ยตอนรีโนเวทบ้านทั้งหลังนี่จริงๆใช้เวลาแค่10 เดือนเองนะคะเอาแค่สร้างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาตกแต่งภายในแต่ว่าไอ้เติมนั้นเติมนี้ย้ายไฟแบบเปลี่ยนผ้าม่านอะไรเงี้ยอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะแบบ continue ก็เกือบ2 ปีเหมือนกันนะคะเกือบ2 ปี แบบอย่างนั้นเลยก็แค่ทั้งชีวิตที่มีอยู่
อุ้ย
<laughs> ก็แค่แบบว่าก็แค่ไม่ซื้ออะไรแล้วเลยทำบ้าน
คือไม่ย้ายบ้านไม่เปลี่ยนบ้านแล้วด้วยอยากมียาวๆ
ก็คิดว่าคงจะอยู่สักพักใหญ่ๆนะคะ
แล้วเรื่องน้องก็คือยังไม่เปลี่ยนใจ
ยังไม่เปลี่ยนใจค่ะก็เราก็มีหลานนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าความรักของคู่เราก็อาจจะแบบดูแลกันและกัน แล้วก็แบ่งความรักให้คนอื่น ก็เล่นได้นะเก๋ว่าเด็กก็มีพลังบวกอะค่ะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราแกอาจจะแบบเห็นแก่ตัวด้วยเก๋ว่าแกตัดห่วง ความห่วงหาอาทรความเป็นห่วงความห่วงความกังวลไปหนึ่งเรื่องเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยวัยพวกเราเนี่ยพ่อแม่เราก็อายุเยอะแล้วแล้วก็มาห่วงคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวเราแทนค่ะ
คุณพร้อมเขาก็คิดเหมือน
คิดเหมือนกันเลยโชคดีมากที่เราคุยกันรู้เรื่องเราคิดกันเหมือนกันมากค่ะ
ไม่มีใครคอยเชียร์เพื่
คือเราดันแบบ มั่นใจเลยว่าหนักแน่นตั้งแต่ช่วงแรกตั้งแต่แรกเลยว่าเราแต่งงานช้าเราคิดว่าจะไม่มีลูกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีใครเชียร์หรือกดดัน
ใครฉีดยาก็ไม่เป็นผล
ไม่มีอะไร
ถ้าสมมติว่าคาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้า
ฉีดยา
10 ปีหรือว่าอีก5 ปี
อาจจะอยาก อาจจะแบบว่าเก๋คือจริงๆเก๋พร้อมนะคะเก๋พร้อมแต่ว่าคุณพ่อเขาบอกว่าต้องให้เวลาเขานิดนึงคือในการอุปการะ เก๋ก็คิดนะคะสมมุติถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะเติมเต็มให้ชีวิตใครสักคนหนึ่งเราอาจจะอุปการะเด็กก็ได้ ค่ะ
คนก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วใครจะมาดูตอนแก่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เลยเราก็ทำงานเก็บสตางค์มาพอสมควรเดี๋ยวก็ให้โรงพยาบาลให้พยาบาลเขาดูแลเราไปนะคะก็วิ่งเนี่ยวิ่งออกกำลังกายทุกวันนี่ไงจะได้แข็งแรงไม่ต้องป่วย ค่ะ
ก็คือมีเงิน support สำหรับตอน
ตอนหยับแต่แก่เฒ่าซื้อประกันสุขภาพไปค่ะ
วางแผนไว้หมดแล้ว
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ